วันนี้ความจริงแล้วก็ได้ความรู้ จะว่าแปลกๆ
แปลกไหมชักกระตุก
แปลกๆ ใหม่ๆ เห็นแล้วแบบเฮ้ยเฮ้ยคนนั้นเขาเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ทีนี้ว่าก็ความจริงแล้วต้องลองเนาะ
อืม ใช่ ต้องลองค่ะ
แล้วความรู้สึกว่าลองแล้วเรารู้สึกอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่
ค่ะต้องลองด้วยตัวเอง
แต่ก็เห็นด้วยที่ว่าถ้าตรงนี้มันผ่อนคลายแล้วเนี่ยเนาะเลือดมันก็จะไหลเวียน โน่นนี่ก็จะทำให้รู้สึกสบายเพราะว่าบางทีแล้วเราจะใช้คอใช้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะบ่าไหล่
เพราะเพราะว่าอย่างใช่ค่ะ
อะไรเงี้ยใช้กันมากเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างคอจะบอกว่าถ้าเป็นตัวฉันปวดตรงนี้นะจากที่สังเกตเห็นก็คือเรียนรู้ไปเรื่อยๆทุกวันเขาบอกฉันปวดตรงนี้นะไอ้เราก็มาทำแต่ตรงนี้ประมาณสี่ห้าครั้งอะไรเนี้ย
เราต้องลองค่ะ
ค่ะ ลองนะคะใครก็สนใจก็คือมาทดลองได้หรือว่าถามได้ปรึกษาได้ว่ามันคืออะไร
จ้ะ
ก็คือใช้ดีแล้วก็คือแค่บอกต่อแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไร
ห้ามพูดเหรอ
พูดได้ค่ะ พูดได้จ้ะไม่
เรียกว่า
ไม่เกี่ยวค่ะพูดได้ค่ะ
ห้ามพูด
พูดได้เลยค่ะ
เกรง
ต้องเรียบร้อยขนาดนั้นนะคะ
จะรู้สึกว่าเส้นเส้นมันกระตกแล้วก็ไปตรง นิ้ว อันนี้ทำแค่สามนาทีใช่ไหม
ห้าค่ะห้าค่ะ
ห้านาทีไม่ให้เกินนั้น
ข้างนี้ห้านาทีข้างละห้านาทีค่ะไม่เกิน
ก็ก็แปลกดีนะ
แต่เครื่องตรงนี้เพิ่งออกมาได้หนึ่งปี เป็นรุ่นใหม่แล้วก็มีทำนวดหน้าด้วยนวดคอด้วยตรงนี้เขาจะใช้สำหรับนวดคอก็คือศีรษะห้านาทีคอซ้ายขวาแล้วก็คางก็คือในเซตของเขาคือยี่สิบนาทีต้องเสร็จ ค่ะ
ไม่ใช่ที่ตัวหรือแขนขาอะไรใช่ไหม
อ่าจริงๆแล้วอ่ะคือเราเอามา ประยุกต์ใช้เองได้หมดเพราะว่านี่คือคือจากประสบการณ์ที่ทำเองอย่างลูกค้าบอกว่าฉันเจ็บแขนเราก็เออมาที่แขนแต่ว่าแต่ละจุดจะต้องทำอยู่ที่ห้านาทีอย่าเกินนั้นอย่าเกินห้านาที
ถ้าเกินแล้วเป็นอะไรคะ
ก็กลัวแบบจะปวดหัวเวียนหัวหรือว่าเออนั่นแหละคือมันจะมีผลเพราะคลื่นพลังงานมันมันมันแรงมันสูงค่ะมันสูง
อ๋อ มากเกินไป กี่โวลต์คะหรือกี่วัตต์กี่อะไรยังไง้
อันนี จำไม่ได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปดูคู่มือ
ต้องไปดูคู่มือค่ะ
<laughs> อ๋อแต่อย่าเกินห้านาที
คือเป็น ค่ะอย่าให้เกินห้าแต่จริงๆก็เป็นคนชอบลองแต่ไม่เชื่อเขา
จ้ะ ค่ะ
อย่างนวดหน้าเขาให้หน้านวดแบบว่ามันมีสองคลื่นพลังงานเนาะที่ใช้อันหนึ่งอันสองอย่างละสิบนาทีคือให้เสร็จทั่วหน้าเลยอะยี่สิบนาทีคุณต้องเสร็จแต่เราก็เออไม่เคยทำเอาเลยเว้ยสี่สิบห้านาทีห้าสิบนาที รู้สึกว่าปวดหัวเวียนหัวแล้วอยากจะอ้วกอะไรประมาณนั้นแหละ
ค่ะค่ะ
ก็เหมือนว่าพลังงานขึ้นขึ้นขึ้นมันเยอะไงฮะค่ะแรงเกิน
มันแรงเกินไปในหัวในสมอง
มันเต็มไปหมดเลยคือมันเลือดสมองกล้ามเนื้อเรานี้แหละ
จ้ะ
ก็คือมันดีกว่าที่เราใช้มือก็ตรงที่ว่ามันมีคลื่นพลังงานเข้าไปช่วยแล้วมันช่วยระบบการไหลเวียนเลือดและเลือดอย่างเลือดหนืดเลือดอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้การไหลเวียนเลือดคล่อง เพราะว่าที่ว่าทำไมปวดหัวทำไมเราปวดหลังปวดคอบ่าไหล่เพราะมันเลือดมันมันมันเขาบล็อกเกียร์เขาเรียกอะไรมันมันอั้นมันอั้นมันอั้นค่ะมันอั้นคือมันอั้นเหมือนอย่างเงี้ยอย่างสะโพกเงี้ยอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็เจ็บปวดเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต่อมน้ำเหลืองอะไรไหมคะ จ้ะ
อันนี้คือระยะสามสิบวินาทีถ้าเราลองหนึ่งสองสามสี่ห้าครั้งประมาณเนี้ย แล้วก็เขาจะรู้สึกทันทีว่าเฮ้ยมันแตกต่างเฮ้ยมันเบามันเป็นไปได้ไง แต่คนเขาจะกลัวตรงตรงดูนานๆตรงที่ว่ามันกระตุก เพราะมันจะเหมือนสั่นสะเทือนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ค่ะ ที่มันสะ
ดูแล้วน่ากลัวเลยล่ะ
น่ากลัวค่ะน่ากลัว คนคนที่เห็นเขาจะน่ากลัวพอเขาไป
แต่ทางนั้นทางนี้
ก็ตกตัดสินใจลองเขาก็เข้าไปลองกันนะก็สี่ห้าวันนี้ก็คนลองเยอะมาก แล้วก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ไงทำไมมันดีขึ้นอะไรเขาก็พูดอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อค่ะโอเค
สรุปก็คือนี่แหละ กล้ามเนื้อมันมันเหมือนกับจัดระเบียบกล้ามเนื้อใหม่อะไรเงี้ย เพราะว่าคนอย่างว่าเนาะคอ คอใครก็แข็งหมดแหละ แต่ที่สำคัญก็คือถ้ากล้ามเนื้อมัน มันคลายการไหลเวียนเลือดดี พวกน้ำลงน้ำเหลืองหรือสิ่งที่ไม่ดี ตรงไหนก็ตามส่วนใหญ่ที่ใบหน้าจะเห็นได้ชัดค่ะ อย่างเราบวมหรืออะไรอ่ะ คือแค่ เราลูดไปหน่อยนึงอ่ะมันจะเห็นเลยว่ามันยกขึ้นตรงนี้ เพราะว่าน้ำหรืออะไรที่มันคั่งอยู่มันก็จะไหลไปเวียนกลับไปไปฟอกไปอะไรใหม่ก็ขับออกทิ้งอะไรประมาณนั้นนะคะ อันนี้คือเห็นเห็นว่าเห็นผลชัดๆที่ว่า จากที่ทำกันอยู่ตอนนี้ค่ะ
โอเคมีวิธีการ ว่ามันทำงานยังไงมีผลอย่างไรแมวก็อธิบายให้ฟังแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าใครเห็นแล้วอยากลองต้องลองค่ะอย่าเชื่อ
ไม่เชื่อไม่ให้เชื่อจนกว่าจะได้
แล้วมันจะทำให้เส้นผ่อนคลายใช่ไหมคะ
เช่นกล้ามกล้ามเนื้อคลายค่ะกล้ามเนื้อคลาย
น้อยโอคล็อก โอ้ยเนี่ย
แล้วจัดจัดระเบียบกล้ามเนื้อ
แล้วมันบังคับไม่ได้ด้วยนะ
ไม่ได้ค่ะ
แสดงว่าเป็นเส้น กระแสไฟฟ้า
ค่ะ มันเดินเส้น
แล้วต้องทำสองข้างเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อยิ้มหน่อยค่ะ
กำลังกำลังกระตุก
กำลังกระตุก
เดี๋ยวนะพี่เพราะว่า
How are you feel?
เพราะว่าเพราะกล้าม
ตุ๊ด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 
เห็นไหมคะตรงคอเขาแข็งมากค่ะมัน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 ติดหมดเลยอ่ะ ทั้งแขนกับคอ
หากสนใจอยากลอง ติดต่อไปที่คุณแมวที่เพจนี้นะคะ